Say hi ครับนกครับ วันนี้เราอยู่กับ Unbox มังงะนะครับผม อันนี้เป็นมังงะของค่าย Phoenix Next ที่ผมสั่งมาในเดือนมิถุนายนนะครับผมเป็นมังงะ pre-order ในเดือนมิถุนายนนะ ก็โอเคมาของข้างในคืออะไรมาแกะดูกันกล่องเล็กอย่างนี้เนี่ยใช่ครับผมสั่งมาเล่มเดียวคุณ <laughs> เดือนมิถุนามันไม่ค่อยโดนนะก็เลยสั่งมาแค่เล่มเดียว ไม่ค่อยโดนเรื่องอะไรสักเท่าไหร่หนึ่ง ก็มีเล่มนี้เนี่ยแหละที่โดน มังงะเรื่องนี้ก็คือมังงะเรื่องเมฉลามปาฏิหาริย์รักนั่นเองนะครับผมเป็นมังงะของค่าย Phoenix Next เนาะมังงะเรื่องนี้เป็น2เล่มจบนะครับซึ่ง Phoenix ก็นำเสนอออกมาได้น่าสนใจดีผมก็ชอบนะครับผม ก็เป็นคนที่ชอบอะไรที่เกี่ยวกับสัตว์ทะเลเนาะก็เรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องนึงที่ผมก็สนใจนะครับจริงๆผมก็เคยอ่านเป็นแบบแปลเถื่อนมาก่อนนะแปลในแบบในเพจ Facebook นะเคยอ่านในเวอร์ชันนั้นมาก่อนแล้วก็รู้สึกว่าชอบมากพอมีเป็นลิขสิทธิ์ขึ้นมาก็อยากจะมาเก็บมังงะเรื่องนี้นะครับผมมัน2เล่มจบเองคุณเล่มจบไม่เยอะก็เป็นมังงะอีกเรื่องนึงที่น่าติดตามนะครับ ปกสวยนะปกสวยมาก ผมว่าปกหน้ากับปกหลังน่าจะเป็นภาพเดียวกันนะเป็นภาพต่อกันสัตว์มันก็ด้วยเห็นไหมมันเป็นภาพต่อกัน เป็นปกที่ผมชอบนะปกสไตล์นี้ผมชอบมาก นี่เป็นปกที่มันสวยอะสไตล์นี้ มันสวยดีสำหรับผม มาแกะดูข้างในกัน ปุ๊บ นี่ก็เป็นชิกิชินะผมของน้องเมฉลามนะครับ สวยเลย โหต้นขาดีมากนะครับผม อันนี้เป็นโปสการ์ดน้อง ให้มา2แบบนะครับผม มีด้านหลังไหมด้านหลังไม่มีอะไรนะครับผมเจอของเซตหน้าร้อนที่เขารู้จักไปเข้าไปเนี่ยคือมันมีด้านหลังด้วยไงตอนนั้นไม่ได้เปิดให้ดูนะครับผมตอน unbox รอบนั้นรอบนี้ก็เช็คดูสักหน่อยไม่มีอะไรนะครับ ก็เป็นภาพน้องนะผมขอบคุณที่อุดหนุน นะฮะโอเคก็ได้โปสการ์ดมา2ใบ อันนี้ก็เป็น short story ละมั้งน่าจะใช่นะครับ อ๋อเป็นนี่ Special Leaflet นะผม ข้อมูลเบื้องต้นของเมดฉลามอ่ะด้านในก็จะเป็นอย่างนี้ อู้ ของดีของดี นะครับ อ่ะมีนี้ด้วย ว่าด้วยเรื่องกางเกงในของโคซาเมะอ๋อน้องชื่อน้องโคซาเมะนี่เอง <laughs> บางทีก็ลืมไปเหมือนกันนะเคยอ่านเถื่อนไหมก็ลืมนะฮะ ปุ๊บ นี่คือความลับของน้องเลยเนี่ย อู้ของดีของดีนะฮะ เอ้ยมันเป็นภาพต่อกันว่ะ เฮ้ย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 มันเป็นภาพเดียวต่อกัน นี่แหละปกมังงะแบบนี้แหละที่ผมมองว่ามันสวย นี่แหละปกมังงะที่ดี ปกมังงะที่ดีต้องเป็นแบบนี้ นะครับ เฮ้ยของดีของดี อันนี้เป็นด้านใน ปกด้านใน มีเป็ด กับแมว ปุ๊บหน้าสี หน้าสีให้มาแค่2หน้าแผ่นเดียว นี่ก็จะเป็นลายเส้นด้านในนะครับ โอ้น้อง โอ้ อ๋อนี่หนุนตักแบบใด
เนื้อเรื่องเนี่ยก็จะเกี่ยวกับวาตารุนะครับเด็กหนุ่มที่โดดเดี่ยวเดียวดายเนื่องจากสูญเสียพ่อแม่ไปในอุบัติเหตุนะครับแต่ว่าด้วยเหตุผลบางอย่างเนี่ยก็ทำให้มีเมดสาวเนี่ยมาอาศัยอยู่กับเขาด้วยนะครับซึ่งชื่อของเธอเนี่ยก็คือโคซาเมะ เธอคอยดูแลเคียงข้างวาตารุตั้งแต่ยังเด็กนะครับจนวาตารุเนี่ยโตขึ้นแต่ว่าโคซาเมะเนี่ยคือรูปร่างหน้าตาเนี่ยไม่ได้เปลี่ยนไปเลยแม้แต่น้อยนะครับในเมืองที่ตัวเอกอาศัยอยู่เนี่ยก็จะเป็นเมืองท่านะครับผมที่อยู่ในกลางฤดูร้อนนะมันก็เรียงรายไปด้วยบ้านของพวกชาวประมงอะไรนี่แหละครับเรื่องราวความรักที่เกี่ยวกับการตามหารักนิรันดร์เนี่ยก็ได้เริ่มต้นขึ้น หลังจากที่ผมอ่านมังงะเรื่องนี้มาเนี่ยจัดได้ว่าเป็นอีกเรื่องนึงที่อ่านแล้วก็อบอุ่นหัวใจดีนะครับนางเอกของเรื่องก็เป็นฉลามบวกเงือกบวกเมดนะก็ดูแฟนตาซีดีในเรื่องก็จะเกี่ยวกับวาตารุที่ต้องการรักนิรันดร์จากโคซาเมะนะครับเพื่อเป็นหลักฐานว่าทั้งคู่เนี่ยได้เป็นสามีภรรยากันซึ่งโคซาเมะเองเนี่ยก็มีจุดด้อยนะก็คือการจูบที่นางเนี่ยไม่กล้าจูบตรงๆเพราะว่าตัวโคซาเมะเนี่ยนางเป็นนางเงือกนางก็เลยไม่มีความรู้สึกอะไรแบบมนุษย์เท่าไหร่นะครับทำให้นางเนี่ยไม่ค่อยจะแสดงอารมณ์อะไรมากนักนะภายในเรื่อง และในเรื่องเนี่ยโคซาเมะเนี่ยก็จะตามหานะครับว่าเอ้ยรักเนี่ยคืออะไรความชอบเนี่ยคืออะไรเรียนรู้ความรู้สึกของมนุษย์นะครับผมในเล่มแรกเนี่ยปมหลักๆเลยเนี่ยก็จะเป็นปมเกี่ยวกับวาตารุนะครับว่าทำไมวาตารุเนี่ยต้องการรักนิรันดร์ขนาดนั้นซึ่งรักนิรันดร์เนี่ยก็คือไข่มุกนะครับที่จะออกมาเมื่อโคซาเมะเนี่ยแปลงจากขาท่อนล่างที่เป็นเงือกเนี่ยเป็นขาของมนุษย์นะครับ มังงะเรื่องนี้ก็มีแค่2เล่มจบเองคุณถือได้ว่าเสียทรัพย์ไม่เยอะเป็นแนวโรแมนติก slice of life อีกเรื่องที่น่าเก็บมากๆเลยปกก็ดูสวยดีลายเส้นด้านในก็ไม่ได้แย่อะไรเลยใช้ได้เลยทีเดียวก็เป็นมังงะอีกเรื่องนึงที่ทุกคนเนี่ยสามารถไปจัดกันได้นะครับถ้าใช่แนวของคุณเนี่ยก็คือสามารถไปหาซื้อได้เลยนะครับผมเป็นมังงะอีกเรื่องนึงที่อยากจะแนะนำนะครับ